ในซีรีส์แฟรนไชส์อุลตร้าแมนไม่ว่าจะยุคไหน ก็มักจะมีสัตว์ประหลาดหรือมนุษย์ต่างดาวที่เป็นเอกลักษณ์ที่น่าจดจำในแต่ละภาค ยกตัวอย่างเช่นโกโมราและเรดคิงในซีรีส์อุลตร้าแมน เอเลคิงและคิงโจในอุลตร้าเซเว่น ซึ่งในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในสัตว์ประหลาดสุด iconic จากซีรีส์อุลตร้าแมนทาโร่ที่เป็นสัตว์ประหลาดร่างรวมของสัตว์ประหลาดต่างๆ ชื่อของมันก็คือ Tyrant Tyrant ปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์อุลตร้าแมนทาโร่ตอนที่ สี่สิบ ในชื่อตอนจงเหนือกว่าพี่น้องอุลตร้าให้จงได้ มันคือสัตว์ประหลาดตัวแรกที่เป็นสัตว์ประหลาดประเภทไคเมราหรือสัตว์ประหลาดร่างผสม ซึ่งอวัยวะของมันนั้นเกิดจากการเอาชิ้นส่วนของสัตว์ประหลาดมารวมกัน Tyrant คือสัตว์ประหลาดที่เกิดจากการรวมตัวกันของวิญญาณอาฆาตของเหล่าสัตว์ประหลาดและมนุษย์ต่างดาวที่เคยถูกกำจัดลงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยอวัยวะของมันนั้นจะประกอบขึ้นมาจาก ส่วนหัวจากซิโกรัส ใบหูจากมนุษย์ดาวอิคารุส แขนทั้งสองข้างจากบาราบา แขนทั้งสองข้างจากบาราบ้า ลำตัวจากเบมสตาร์ ขาจากเรดคิง หลังจากแฮนเซอร์กิรัส หางจากคิงแครบ ข้อมูลเบื้องต้นของมัน มันมีความสูง หกสิบสอง เมตร น้ำหนัก ห้าหมื่นเจ็ดพัน ตัน ต้นกำเนิดของมันคือดาวเนปจูน ความสามารถของ Tyrant นั้นส่วนมากจะมาจากความสามารถของสัตว์ประหลาดที่เป็นร่างรวมของมัน โดยที่จะมีการพ่นไฟออกจากปาก ความทนทานสูงขนาดที่ว่าลำแสงของพี่น้องอุลตร้านั้นไม่สามารถเอาชนะมันได้ ถ้าไม่ใช่เพราะคอร์อาร์เมอร์นี่มึงน่าจะตายตั้งแต่ดาวเนปจูนแล้วแหละ พ่นไอน้ำแข็งออกจากท้อง มือลูกตุ้มและมือตะขอจากบาราบ้า ความสามารถในการลบสัญญาณอุลตร้าได้ ซึ่งมึงจะโกงไปไหนวะ และมันสามารถดูดซับการโจมตีได้แบบเบมสตาร์ พละกำลังที่มากจนสามารถเอาชนะพี่น้องอุลตร้าได้อย่างง่ายดาย เหมือนกับสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆที่ได้รับความนิยมในซีรีส์อุลตร้าแมน หลังจากที่มันปรากฏตัวครั้งแรกในอุลตร้าแมนทาโร่ มันก็ได้มีโอกาสหลายครั้งไปโผล่ในซีรีส์อุลตร้าแมนอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น Ultra Galaxy Mega Monster Battle Never Ending Odyssey ชื่อมึงจะยาวไปไหนวะ Mega Monster Battle Ultra Galaxy The Movie อุลตร้าแมนจีด อุลตร้าแมนซาก้า อุลตร้าแมนออฟ และอุลตร้าแมนกิงกะ และมันยังได้ไปโผล่ในหนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์ ที่ที่เอา Tyrant กูมายืนดูซะฮาเลยมึงดูดิ ดูดิกูดูดิมันกุมมือกุมมือดูอุลตร้าแมนโหนไปโหนมาด้วยน่ารักที่ไหน และยังปรากฏตัวในเกม Ultraman Fighting Evolution ภาค สอง และ สาม โดยเฉพาะภาค Rebirth ที่ผมโคตรเกลียดมันเป็นพิเศษเลย ไม่ได้เกลียดร่าง original ของมันนะ เกลียดร่าง อี เอ็กซ์ ของมันอะ สี่ขาร่างเซนทอร์ที่มันชอบสแปมขนของเจอโรนิมอนใส่เราอะโคตรเกลียดเลยและเลือดโคตรเยอะ นี่ยังไม่นับไอ้ร่างโครงกระดูกของมันนะ อันนี้ก็ตัวดีเลย แต่ลืม skill มันไปแล้ว เอาง่ายๆเอาง่ายๆคือผมเกลียดร่าง อี เอ็กซ์ ในเริ่มแรกนั้น Tyrant จะมีส่วนประกอบจากสัตว์ประหลาดเพียงแค่สามตัวเท่านั้น ได้แก่ซิกุรัส บาราบ้า และเบมสตาร์ Tyrant เป็นสัตว์ประหลาดไม่กี่ตัวเท่านั้นที่สามารถเอาชนะเหล่าพี่น้องอุลตร้าได้ เสียงคำรามของ Tyrant นั้นจะใช้เสียงจากสัตว์ประหลาดทาคารุ ในหนังศึกรวมพลังแปดพี่น้องอุลตร้าในปี สองพันแปด ในเริ่มแรกนั้นจะมีการปรากฏตัวของ Tyrant พร้อมกับวาคิชิม ทวินเทล แอสโตรมอน เอเลคิง และกุโมล่า แต่ถูกเปลี่ยนในภายหลังด้วยเหตุผลบางอย่าง เอาล่ะก็มาถึงท้ายคลิปท้ายคลิปกันแล้ว ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมน่าพอหามาได้ ซึ่งผมเชื่อว่าจริงๆ Tyrant น่าจะไปโผล่ในซีรีส์อื่นมั่งแหละ แต่แค่ผมยังหาไม่เจอ นี่คือข้อมูลที่ผมพอจะหามาได้นะ เออถ้าใครพอรู้ว่ามันไปโผล่ในซีรีส์ไหนบ้างก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วไป มึงว่ามนุษย์ดาวยาภูมัน Chaos God เปล่าวะ แม่งชอบส่งสัตว์ประหลาดมาและตัวเองอยู่ในมิติของมันน่ะ แล้วตอนแล้วตอนอุลตร้าแมนเอทมันอุลตร้าแมนเอทต้องถึงขั้นต้องเข้าไปจัดการมันในมิตินั้นเลยนะเว้ย กูว่าใช่ว่ะกูว่ากูว่าเนี่ยยาภูคือ Chaos God ตนตนตนที่ห้าเว้ยอย่างแท้จริง